Merry Christmas วันนี้ออสตินจะมา อวยพรในเทศกาล คริสต์มาสหรือว่าเป็นวันคริสต์มาสแบบเป็นทางการก็คือวันที่ 25 ธันวา มาเจอออสตินกันออสตินจะให้อุ้มหรือไม่ให้อุ้มวันนี้ <laughs> มาลุ้นกันจะได้อวยพรกันไหม มาแล้วสุดหล่อ สุดหล่อของเราก็ให้อุ้มวันนี้เป็นวันคริสต์มาสแบบเป็นทางการก็ว่าได้จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยสุดหล่อจุ๊บจุ๊บหน่อยลูกยิ้มยิ้มหน่อยครับ ยิ้มโอ้ยยายอ้วน ยายอ้วนไม่เคยยิ้มเลยอะ ฟังข่าว ฟังข่าว ฟังข่าวด่ากัน <laughs> เป็นไง อร่อยไหม อาหารคริสต์มาสอร่อยไหม คุณอ้วนคุณจะเอาน้ำหนักเท่าไหร่คะ กว่าจะถึงปีใหม่คุณจะเอาน้ำหนักเท่าไหร่ เริ่มอุ้มไม่ไหวแล้ว มีอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี เนื่องในโอกาสเทศกาลหรือว่าวันนี้วันที่ 25 ธันวาเป็นวันคริสต์มาสทั่วโลกก็ว่าได้เนาะ เป็นประเพณีดั้งเดิมของ ทางฝั่งตะวันตกแต่ทุกวันนี้แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก เทศกาลคริสต์มาสหรือว่าวันคริสต์มาสก็จะปรากฏให้เห็นแสงสีเสียง แบบ ยิ่งบ้านเรายิ่งแบบ น่าจะ จัดหนักกว่าทางนี้ด้วยซ้ำไป ส่วนมากทางนี้ก็จะแบบเน้นๆก็คือเน้นกินเน้นกินเน้นเที่ยวเน้นดื่มประมาณนี้ ก็มีแสงสีเสียงมีไฟมีอะไรให้ดู แต่ มันเป็นช่วงฤดูหนาวความหนาวที่ไม่ค่อย จะเข้าใครออกใครเท่าไหร่ถึงจะเป็นประเทศของเมืองหนาว ก็ไม่สามารถที่จะสู้หนาวได้ ก็คืออยู่บ้านดีที่สุดก็จะมีตาม ในเมืองตัวจังหวัดนู่นแหละแถวสต็อกโฮล์มเขาก็คงจะมีไม่ได้ไปหรอก <laughs> อยู่บ้านนี่แหละหนาวก็หนาวจะไปทำไมนะอยู่บ้านกับออสตินนี่แหละ สุขสันต์วันคริสต์มาสขอให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆ FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยจะจับจะแตะจะต้องอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขึ้น ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ใครเป็นข้าราชการก็ขอให้2ขั้น3ขั้นทุกๆปีไป สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับจากออสติน <laughs> พอยัง พอยังครับ คุณอ้วน